เรียบร้อยพร้อมรับประทานครับ ก่อนรับประทานมื้อนี้ครับผมที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้าทอดไข่เรียบเรียบง่ายครับผมจะกินแก้มกับหอมกระเทียมพริกไทยลูกโดดแดงๆพริกหรือจะเป็นกระชายต้นกาบหอยใบชะพู สมุนไพรเนี่ยผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า ใบกาบหอยหรือต้นกาบหอยเนี่ยครับผมบางคนบางท่านทานถูกนะครับผมสรรพคุณเขาก็ดีครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเน้นให้ เอาไปต้มดื่มน้ำเพื่อ อ่า เพื่อที่จะให้ลด บางคนกินอะแพ้ครับเอาง่ายๆแพ้เป็นผื่นขึ้นคันยิบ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 ขึ้นตามตัวนะครับผมเคยเป็นครั้งหนึ่งนึกว่าเป็นอะไรนะครับผมพอทานไปทานมาเกิดความเคยชินก็เลยทานสดๆได้นะครับผมถ้าให้ดีก็คือ เอาไปต้มก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้เขา ดับฤทธิ์ยางของเขาเนี่ยไม่ให้รุนแรงและก็เบาลงนะครับผม แพ้จริงๆนะครับผมเนี่ยครับผม แต่ประโยชน์ของเขาเนี่ยดีเยี่ยมสรรพคุณให้เพื่อความชัดเจนต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ที่แน่ๆเขาเป็นพืชมีฤทธิ์เย็นคำว่ามีฤทธิ์เย็นก็คือ แก้ เอ่อเขาเรียกอะไรคลายร้อนครับผม ฤทธิ์เย็นนะครับแก้กระหายน้ำอะไรอย่างนั้นนะครับผมแก้ร้อนในกระหายน้ำนั่นแหละประมาณนั้นครับโดยทั่วไปนะครับผมดีครับผมว่ากันไปเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ